สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะ หรือทางช่อง YouTube สาวพิมพ์คนโคราชนะคะ วันนี้สาวพิมพ์ก็ มาจะพามาดูออกจากบ่อดินกัน สองสิบ อืม เออมามาถ่ายรูปพี่แดดติดนี่แหละ
โอ้ยมันก็ออก
สองสิบสองสิบ
บอกติดติดกันเยอะเลย
น่วมน่วมดินน่วมดินน่วมโว้โว้โหโห เอ๊ะ สองสิบคันเขียวไม่มา อันนั้นรถจีนแดง ดินยวบยวบยวบ ควันท่อท่อหมอก๋วยเตี๋ยว วันนี้ยังไม่เห็นอีเขียวเหนียวซับ รถจีนแดงสองร้อยสิบนะคะ ตอนนี้เครื่องเหลือประมาณร้อยร้อยสิบแล้ว ติดอยู่คันเดียว ดินกำลังม่วมนะคะ ยวบยาบยวบยาบเลยเวลารถออก ยวบยวบยวบ วันนี้ไม่เห็นอีเขียวเหนียวซับเลย โอ้โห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  พุ่งตัวแรงไม่ได้นะคะพุ่งตัวแรงปุ๊บ ดูดปั๊บ โอ้ โอ้ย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  รถเขามีแต่เครื่องแรงๆนะคะ มีสองร้อยสิบ สองร้อยสิบสามคัน ร้อยเก้าห้าหนึ่งคันนะคะ ร้อยสี่สิบห้าหนึ่งคันนะคะอันนี้ร้อยสิบห้านะคะ ร้อยสิบห้าก็วิ่งก็เข้าได้ตอนนี้ ก็พุ่งตัวแรง ต้องพุ่งตัวออกนะคะ ร้อยสิบห้า สี่สูบของเขามีแต่หกสูบ คันคันนี้สี่สูบคันเดียว สี่สูบก็สู้เขาเด้อหกสูบ เขามีแต่หกสูบนะคะอันนี้สี่สูบไป อ่าร้อยสิบห้า เอาร้อยสิบห้าไหวหรือเปล่า ไหวไหม อ่าไหวไหมนี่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 หลุมมรณะ ไปให้ผิดรอยเขานะครับ ดินยวมยามยวมนาบนวมนามนวมนาบเลยเนี่ย โอ้อยู่ไม่อยู่เอาอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ อยู่ไหม โอ้โอ้